120 บาท หลายอยู่จ้ะ จ้ะ ตัวใหญ่ๆ อยู่จ้ะ ตอนแรกเขาฟรีซแข็งมาจ้ะ ป้าณัฐมาละลายน้ำแข็งไว้ ตอนแรกว่าจะเอาตำกุ้งสดกิน บัดนี้บ่กล้าตำ บ่กล้ากินสดแล้ว ตัวใหญ่ๆ จ้ะเนี่ย แกะเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวตั้งอีกน้ำหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาแป้งมันใส่จ้ะ ใส่แป้งมันจ้ะ แล้วแช่ไว้จักแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะ จัก 10 นาที นี่จ้ะพี่น้อง พอเฮาแช่แป้งแล้วเนาะ ตัวกุ้งมันก็จะใสจั่งซี้จ้ะ นี่ นี่ เบิ่งเล็บป้าณัฐไปหยิกยอดผัก <laughs> ดำว่าซั่น นี่จ้ะ ล้างจนน้ำใสแบบนี้จ้ะ นี่ สะเด็ดน้ำก่อนจ้ะ ตั้งไว้จั่งซี้เลยจ้ะ ไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเนาะ สวยจ้ะพี่น้องจ้า คั่วพริกจ้ะพี่น้องจ้า คั่วหลายเด้อจ้ะ จะตำป่นกุ้งจ้ะ คั่วหลายเด้อเนี่ย จะกินหลายมื้อจ้ะเนี่ย ใส่น้ำจักหน่อย เพราะน้ำแห้งเนาะ มันพริกกะสุกแล้วก็ เฮาก็จะคั่วไปอีกหน่อยนึง มันก็จะหอมพอดีเนาะจ้ะเนาะ หัวกุ้งเฮาก็จะเอามาต้มเนาะจ้ะ เดี๋ยวพอมันเดือดเดี๋ยวสิใส่ปลาร้าลงไปเนาะจ้ะ เฮาเฮ็ดน้ำสต๊อกเนาะจ้ะ เอาน้ำปลาร้าใส่กับหัวกุ้งแล้วเนาะจ้ะ ต้ม อันนี้น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ หอมหอม เดี๋ยวป้าณัฐจะถ่ายเบิ่งจ้ะ ปลาร้าป้าณัฐเองจ้ะ มันยังบ่เป็นก็เลยยังบ่ได้ถ่าย อันนี้มันเป็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า บ่ได้ต่อไมค์จ้ะ มันเสียงดูดควันจะดังเด้อจ้ะ สุกแล้วจ้ะเนี่ย เพราะว่าพริกเฮาต้มแล้วเด้เนาะจ้ะ ไปตำกันเด้อจ้า หัวกุ้งกับอันปลาร้าเดือดปัดๆ แล้วจ้ะ เฮาก็จะเอากุ้งนี่ไปต้มนำจ้ะ เนื้อกุ้งเนาะจ้ะ นี่ บ่ต้องสุกหลายจ้ะ เพราะมันสุกน้อยๆ นี่แหละ เฮาก็จะเอามาตำส่วนหนึ่ง แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ ส่วนหนึ่งเนาะจ้ะ เวลาเฮากินไปมันจะได้แบบเจอเนื้อกุ้งจุ๊บๆ จุ๊บๆ เนาะจ้ะ ตักกุ้งออกมาสะเด็ดน้ำจ้ะ นี่จ้ะ กุ้งเรา เป็นเงาพี่น้องเอ้ย ไฟบ้านป้าณัฐบ่ค่อยดี ป้าณัฐเปิดแล้วมันเป็นเงาแหมพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ใส่กุ้งไป 11 ตัว เดี๋ยวดูก่อนนะ ว่ามันสิเป็นตาเผ็ดบ่ ถ้าบ่เป็นตาเผ็ดสิใส่ ถ้ามันเผ็ดสิใส่กุ้งอีก เพราะว่ากุ้งซื้อมา 120 บาท มันได้ 22 ตัวจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวลองตำเบิ่งก่อนจ้ะ ถ้ามันเป็นตาเผ็ดแฮงก็จะเอากุ้งใส่อีกจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ตำ 11 ตัวให้มันแหลกก่อนเนาะจ้ะเนาะ สรุปก็เอากุ้งมาเพิ่มนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เพิ่มอีกสามตัวจ้ะ เพราะว่าที่เหลือเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นต้นๆ น้อยๆ คลุกเข้ากันไปเนาะจ้ะ จ้ะ ปรุงแล้วจ้ะ ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส แล้วก็บีบบักนาวเฟียงหนึ่งจ้ะ จะกินบ่จ้ะนี่ ป่นกุ้งของเฮาก็เสร็จแล้วเด้อจ้า น่ากินบ่จ้ะพี่น้องจ้า มากินนำกันเด้อจ้ะ ผักอะ ผักบ่ได้ซื้อเลยจ้ะ ผักข้างบ้านจ้ะนี่ ป้าณัฐปลูกไว้อันละนิดละหน่อยจ้ะ อันนี้ผักขมกับผักไชยาจ้ะ ลวกรวมกันเลย กินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ